ฮัลโหล สาม สวัสดี เลย โอ้ มาแล้วแล้ว จะย่อยไม่ ได้นะ ว่า แถวนี้นั่น แม่เดี๋ยว หรือเล็กตี้เนี่ยเห็น หน่อย นะจ๊ะ ไอสัตว์ แล้วก็ ปึ๊บส่งต่อ ส่งต่อ ปั๊บปั๊บปั๊บ ช่างมันไอ้เฮียนี่ไม่เกี่ยว โอเคโอเค ไม่เอาไม่เอา เอ่มเอ่มเอ่ม โอเคโอเค แชร์ไปแชร์ไป แชร์ครับแชร์แชร์ เออเออเนอะเนอะอย่างนี้ต้องแชร์แชร์ไปครับแชร์ครับอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย อ้าว อ้าวเออ อืม นี่วะ เฮียวิ่งดูของตัวเองดิดูได้ดิอุหาเลยนะเนี่ย ผมกำลัง stream อยู่ไง โอ้โหไอ้เฮียไม่โปรไฟล์สวยจังอะ โอ้โหโอ้โหเรามาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะยี่สิบแล้ว แค่คนดูหนึ่งเดี๋ยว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 ขาวดำอะไรคือขาวดำไม่มีจังมัน ไอ้ มันทำอะไรเนี่ย อ่ะเล่นหน่อย หน่อย ว่า อ่ะ เลยเดี๋ยว ของห้อง เริ่มกัน ดีเหรอ แต่อันนี้เข้า ไม่มีคนดูเลยวิวตกมากไปแล้วนะครับบ๊ายบาย